สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูพลอยนะคะใน aksononlearn เรายังอยู่กันในรายวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะในคาบเรียนที่แล้วค่ะนักเรียนครูพลอยมีการบ้านขอให้นักเรียนไปทำกันใช่ไหมไหนใครพอจำได้ใครมีคิดถึงครูพลอยบ้างจะต้องได้ทำการบ้านอันนี้มาแน่ๆเลยนะคะการบ้านเนี่ยค่ะนักเรียนอยู่ในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป.1 เล่ม 2 จากอักษรเดี๋ยวนักเรียนเนี่ยไปหยิบหนังสือเรียนมาเลยแล้วก็เปิดในหน้านั้นเลยนะคะจะอยู่ในหน้าที่เป็นหัวข้อ 1.2 ค่ะการลบตามแนวตั้ง ในคาบที่แล้วครูพลอยได้แนะนำไปแล้วแหละว่าเพื่อนคนนี้นะคะมีคำถามสงสัยค่ะว่าจำนวนขนมของร้านทั้งสองร้านเนี่ยมีจำนวนแตกต่างกันกี่ชิ้น โดยร้านแรกนะคะมีขนมอยู่ทั้งหมด 38 ชิ้นค่ะส่วนในร้านที่2ค่ะมีขนมอยู่ 24 ชิ้นอยากจะทราบค่ะว่า 38 กับ 24 เนี่ยต่างกันเท่าไหร่ คำถามนี้เราต้องใช้วิธีการลบเข้ามาช่วยใช่ไหมคะเพราะเหมือนเป็นการเปรียบเทียบจำนวนเนาะว่ามากกว่าหรือน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่เอาล่ะในขั้นตอนแรกไหนลองดูซิคะลองเขียนประโยคสัญลักษณ์กันมาก่อนนี่ก็จะได้ว่า 38 ลบด้วย 24 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะคะทำไมคะนักเรียนทำไมครูพลอยถึงไม่นำเอา 24 มาใช้เป็นตัวตั้ง เพราะว่า 24 ค่ะเป็นจำนวนที่มีค่าน้อยกว่า 38 ดังนั้นเนี่ยใน โจทย์การลบหรือประโยคสัญลักษณ์การลบเนี่ยเราจะต้องนำจำนวนที่มีค่ามากที่สุดเนี่ยนะคะเป็นตัวตั้งใช่ไหมส่วนตัวลบและผลลบเนี่ยก็จะมีค่าน้อยลงไปนะคะถัดมาค่ะนักเรียนหลักการในการลบจะต้องนำเลขโดดในหลักเดียวกันมาลบกันเสมอหมายความว่าจะต้องนำเลขโดดในหลักหน่วยค่ะมาลบกับหลักหน่วยหลักหน่วยของตัวตั้งลบกับหลักหน่วยของตัวลบและหลัก10ของตัวตั้งก็จะต้องนำมาลบกับหลัก10ของตัวลบถูกต้องนะคะในครั้งที่แล้วเราได้ฝึกการลบตามแนวตั้งไปไหนเราลองมาทบทวนนะคะก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ไว้ก่อนเหมือนเดิมจากนั้นในบรรทัดแรก การลบตามแนวตั้งค่ะบรรทัดแรกก็จะเป็นตัวตั้งนั่นก็คือ 38อ้าวเขียนไว้เลยเขียนยังไงก็ได้ให้ห่างกันนิดนึงเลข3กับเลข8นะคะในบรรทัดที่2ก็จะเป็นตัวลบถูกไหมตัวลบเขียนยังไงก็ได้เหมือนกับตัวตั้งไหมคะนักเรียน ไม่ได้ถูกต้องเราจะต้องเขียนเลขโดดในตัวตั้งในตัวลบกับตัวตั้งเนี่ยให้ตรงกันซึ่งเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันนะคะต้องเขียนให้ตรงกันเพราะฉะนั้นค่ะ2ก็จะต้องเขียนให้ตรงกับ3เพราะอยู่ในหลัก10เหมือนกันและ4ค่ะก็จะต้องเขียนให้ตรงกับ8เพราะอยู่ในหลักหน่วยเหมือนกันนะคะสำหรับในบรรทัดสุดท้ายค่ะจะได้เป็นอะไรเอ่ย จะได้เป็นผลลบหรือเป็นคำตอบของเรานั่นเองนะคะทีนี้ค่ะเราจะเริ่มด้วยการลบในหลักหน่วยกันก่อน ต้องเริ่มจากหลักหน่วยทุกครั้งนะคะนักเรียนจำไว้เนาะนำ8มาลบกับ4ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ ได้คำตอบเท่ากับ4ถูกต้องนะคะเราช่วยกันลบ1ครั้งก็ได้เนื่องจากเป็นข้อแรกของวันนี้นะคะนับ4ไปจนถึง8 4แล้ว5 6 7และ8ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ4ถูกต้องค่ะถัดมาหลักหน่วยเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นคราวของหลัก10ถูกต้องนำ3มาลบออกด้วย2อ้าว3ลบ2ได้คำตอบเท่ากับ1ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นค่ะจะได้คำตอบว่า38ลบด้วย24ได้คำตอบเท่ากับ14นั่นเองถูกต้องนะคะเห็นไหมง่ายนิดเดียวเลยนะคะการลบตามแนวตั้งนอกจากนี้ค่ะนักเรียนในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ป .1 เล่ม 2 จากอักษรเนี่ยยังมีการนำเสนอการลบในแนวตั้งเนี่ยในรูปแบบอื่นๆด้วยครูพลอยจะมาแนะนำให้ดูนิดหนึ่งเผื่อว่านักเรียนคนไหนชอบวิธีไหนสามารถเลือกใช้ได้เลยนะคะทุกๆวิธีเนี่ยค่ะนักเรียนจะมีหลักการเดียวกันทั้งหมดนั่นก็คือนำเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกันเสมอ มาดูในวิธีที่1กันค่ะในวิธีแรกบอกว่าหาผลลบโดยเขียนจำนวนในรูปกระจาย พอจำได้ไหมคะการเขียนจำนวนในรูปกระจายเนี่ยก็เป็นการเขียนค่าของเลขโดดในแต่ละหลักซึ่งนำมาบวกกันใช่ไหมลองดูนะคะตัวตั้งแรกค่ะเมื่อกี้นี้โจทย์ประโยคสัญลักษณ์ของเราก็คือ38เมื่อครูพลอยนำมาเขียนในรูปกระจายเนี่ยก็จะได้เป็น30บวกกับ8เห็นไหมคะ38เขียนในรูปกระจายได้เป็น30บวกกับ8ได้เป็นบรรทัดที่1เรียบร้อยแล้วนะคะเป็นตัวตั้งถัดมาค่ะเป็นตัวลบบ้าง ตัวลบของเรานั่นก็คือ 24 24 เมื่อนำมาเขียนในรูปกระจายจะได้เป็นว่า 2 อยู่ในหลัก 10 จึงมีค่าเท่ากับ 20 และ 4 อยู่ในหลักหน่วยจึงมีค่าเท่ากับ 4 เห็นไหมคะ ในบรรทัดแรกเป็นตัวตั้งก็เขียนในรูปกระจาย ในบรรทัดที่ 2 เป็นตัวลบก็นำมาเขียนในรูปกระจายเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่ครูพลอยอยากให้นักเรียนสังเกตค่ะ 2 บรรทัดนี้ถึงแม้ว่าเราจะนำมาแตกเป็นการเขียนในรูปกระจายแล้วเนี่ย นักเรียนจะสังเกตว่าหลักหน่วยของเขาก็ยังเขียนตรงกัน และหลัก10ก็ยังเขียนตรงกันอยู่ แต่มีคั่นด้วยเครื่องหมายเท่าบวก เครื่องหมายบวกเท่านั้นเองนะคะ ตามรูปแบบของการเขียนจำนวนในรูปกระจาย โอเคไหม และคั่นใช้เครื่องหมายลบเหมือนเดิม ขีดเส้นใต้ขีดเส้นใต้เหมือนเดิมกับการลบตามแนวตั้งเลยนะคะ นอกจากนี้เมื่อเราทำเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ใช้หลักการเดิมค่ะ อย่างที่ครูพลอยเคยบอก นั่นก็คือนำหลักเดียวกันมาลบกัน 8 ลบ 4 ได้คำตอบเท่ากับ 4 เห็นไหมคะ นักเรียนดูตรงนี้นะคะ จากนั้นในหลัก 10 ค่ะ 30 ลบ 20 ก็ได้คำตอบเท่ากับ 10 ก็จะเขียน 10 ให้ตรงกับหลัก 10 เหมือนกัน เห็นไหม และคำตอบที่ได้เนี่ย เราก็นำเอา 10 บวก 40 ซึ่งเป็นในรูปกระจายเนี่ย ก็จะได้คำตอบว่า อ๋อ เมื่อรวมกันแล้วก็จะได้เป็นจำนวน 14 ซึ่งคำตอบก็จะเป็นคำตอบในข้อนี้นั่นเอง เห็นไหมคะ ในวิธีแรกค่ะ ได้คำตอบเท่ากับ 14 เหมือนกันเลยเนาะ ไปดูอีกหนึ่งวิธีค่ะนักเรียน วิธีนี้จะมี รายละเอียดค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะคะ ก็เป็นวิธีการหาผลลบโดยใช้ตารางหลัก พอจำได้ไหมคะ ตารางหลักเนี่ยเป็นยังไง ตารางหลักเนี่ยค่ะนักเรียน เราก็จะนำใช้แผนภาพรูปภาพเนี่ยเข้ามาช่วยนะคะ ดูก่อนค่ะ จากตัวตั้ง 38 เห็นไหม ในช่องแรกเป็นตัวต่อรูปสีเขียวค่ะ ก็จะมีตัวต่ออยู่ทั้งหมด 3 แถวด้วยกัน ก็มาจาก 10 20 30 นั่นเอง แถวละ 10 เนาะ เมื่อเราใช้การนับเพิ่มทีละ 10 ก็จะได้เป็น 10 20 และ 30 ส่วนสีฟ้าจะเป็นแทนจำนวนในหลักหน่วย ก็มีเท่ากับ 8 เห็นไหมคะ ถัดมานะคะนักเรียน ตัวลบบ้าง ตัวลบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ ตัวลบเนี่ยมีค่าเท่ากับ 24 เพราะฉะนั้นค่ะแผนภาพจึงแสดงเส้นประตรงนี้บอกว่าเอาออกไป2แถวอ้าวส่วนในหลักหน่วยบอกว่า4ก็นำตัวต่อ4ตัวออกไปนักเรียนสังเกตเห็นไหมคะในรูปแบบนี้ค่ะนักเรียนเขาจะใช้แผนภาพในการอธิบาย เพื่อให้นักเรียนเนี่ยเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นเนาะแต่ว่าเมื่อนักเรียนเข้าใจ concept เข้าใจวิธีหลักการลบแล้วเนี่ยที่บอกว่าเรานำจำนวนในหลักเดียวกันมาลบกันแล้วนักเรียนอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมาใช้วิธีนี้เนาะเพราะว่ามีรายละเอียดที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็ไม่สะดวกเวลาที่เราไปทำข้อสอบเนี่ยอาจจะทำข้อสอบไม่ทันก็ได้นะคะแต่หลักการเดิมเห็นไหมคะว่าหลัก10หลักหน่วยเขียนให้ตรงกันนำเลขโดดในหลักหน่วยมาลบกันจากนั้นนำเลขโดดในหลัก10มาลบกันซึ่งก็จะได้คำตอบเท่าเดิมนั่นก็คือ14นั่นเองนะคะถัดไปไปดูในวิธีที่3กันค่ะวิธีนี้เป็นวิธีที่ทุกคนชอบมากเนอะ90%ค่ะครูพลอยเชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนชอบใช้วิธีนี้มากที่สุดเลยก็คือเป็นวิธีที่ไม่ต้องเขียนอะไรเลยนอกจากอะไรคะ นอกจากตัวตั้งตัวลบแล้วก็คำตอบเขียนน้อยมากๆนะคะมี3บรรทัดเหมือนเดิมแต่เราแค่ลบคำว่าตัวตั้งตัวลบผลลบออกไปเนาะก็จะเรียกว่าการลบโดยวิธีลัด ลัดจริงๆคือเขียนน้อยมากนะคะก็ใช้หลักการเดิมค่ะนักเรียนนำเลขโดดในหลักหน่วยมาลบกัน เขียนคำตอบให้ตรง8ลบ4ได้4เห็นไหมคะ จากนั้น ในหลัก10ค่ะก็จะเขียน3กับ2ให้ตรงกันจากนั้นนำ3ลบ2ได้1เขียนคำตอบให้ตรงกันอีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็จะตอบเท่ากับ14นั่นเองนะคะทีนี้ค่ะนักเรียนในหนังสือเรียนเนี่ยบอกวิธีการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบมาด้วยแหละ วิธีการตรวจสอบเนี่ยก็คือ เราจะใช้หลักการว่าอะไรคะ ว่าคำตอบของเราจะต้องมีค่าน้อยกว่าตัวตั้ง ตรงข้ามกับการบวกนะคะในการบวกเนี่ยการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบค่ะคำตอบจะต้องมีค่ามากที่สุดแต่กลับกันสลับกันค่ะในการลบเนี่ยคำตอบที่ได้จะต้องน้อยกว่าตัวตั้งโอเคไหมโอเคเพราะฉะนั้นในข้อนี้คำตอบคือ14น้อยกว่า38ไหมคะ น้อยกว่า เพราะฉะนั้นจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องสมเหตุสมผลนะคะ ถัดไปนอกจากการบวกตามแนวตั้งแล้ว บางคนบอกว่าครูคะหนูไม่อยากมาเขียน3บรรทัดอะค่ะ หนูไม่อยากเขียนเยอะๆ หนูอยากเขียนแค่1บรรทัด มีวิธีไหมคะ มีค่ะนักเรียน ตั้งใจดูให้ดีนะ เขียนแค่บรรทัดเดียวง่ายมากเลย วิธีการเขียนแค่บรรทัดเดียวเนี่ย มีชื่อเรียกว่าการลบตามแนวนอน คือเขียนเป็นแนวนอนบรรทัดเดียวเลย ไม่ต้องไปเขียนเป็นแนวตั้งที่จะต้องมี3บรรทัดด้วยกันนะคะ โอเค มาดูกันค่ะ การลบตามแนวนอน ครูพลอยมีโจทย์มาให้เราลองฝึกทำกันดู ประโยคสัญลักษณ์บอกว่า 48 ลบ 25 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม โอเค อันนี้เป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ เราสามารถใช้ประโยคสัญลักษณ์นี้แหละหาคำตอบได้เลย โดยหลักการในการลบตามแนวนอนเนี่ยคืออะไรนะ เหมือนเดิมค่ะนักเรียนนั่นก็คือนำเลขโดดในหลักเดียวกันมาลบกัน ตอนนี้เราค่อนข้างที่จะชำนาญเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องของหลักของตัวตั้งและตัวลบแล้ว เพราะฉะนั้นมาเรามาดูกันเลยนะคะ หลักเดียวกันมาลบกันเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนจะเห็นว่า 8 กับ 5 เนี่ยเป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วยเหมือนกัน เห็นไหม นี่ 8 กับ 5 นะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ เราจะเริ่มจากหลักหน่วยก่อน เหมือนเดิมอีกแล้วเห็นไหมคะ เหมือนการลบตามแนวตั้งทั้งหมดเลย หลักการมีแค่ 2 ข้อนำเลขโดดในหลักเดียวกันมาลบกัน และเริ่มจากหลักหน่วยก่อน โอเคไหม 2 ข้อนี้ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ รับรองว่าคำตอบถูกต้องแน่นอน อ้าวนำ8มาลบกับ 5 ก่อนเลยค่ะ8ลบ5ได้คำตอบเท่ากับ3 ถูกต้อง เก็บไปก่อน ถัดมาค่ะ หลัก 10 บ้าง หลัก 10 ค่ะ เราจะนำเอา 4 มาลบออกด้วย 2 4ลบ2 แต่เนื่องจาก 4 เนี่ย อยู่ในหลัก 10 จึงมีค่าเท่ากับ 40 และ 2 อยู่ในหลักหน่วยจึงมีค่าเท่ากับ และ 2 ก็อยู่ในหลัก 10 เหมือนกันนะคะ ครูพลอยพูดผิดใช่ไหม 40 ลบ 20 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เท่ากับ 20 นั่นเอง ถูกต้อง เราก็จะได้คำตอบว่า 48 ลบด้วย 25 ค่ะ จะมีค่าเท่ากับ นี่เลยนักเรียนก็เอา 20 กับ 3 มารวมกันได้เป็น 23 นั่นเองนะคะ เขียนคำตอบไปเลยค่ะ 23 โอเคไหมคะ ง่ายไหมคะ การลบตามแนวนอน ง่ายมากนะคะ แต่จะต้องใช้หลัก 2 ข้อเวลาทำให้ท่องเอาไว้ว่า 1. เลขโดดในหลักเดียวกันมาลบกัน 2. เริ่มจากหลักหน่วยก่อน โอเคนะคะ ไปดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างค่ะนักเรียน 67 ลบด้วย 21 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม พร้อมไหมคะ หลักการเดิมนะคะ 1 เลย เลขโดดในหลักเดียวกัน เริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะ 7 ลบด้วย 1 ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ได้คำตอบเท่ากับ7ลบ1ได้คำตอบเท่ากับ 6 ถูกต้องนะคะ ถัดมาถึงคราวของหลัก 10 กันบ้าง หลัก 10 มีเลข 6 และ 2นำ 60 ค่ะ มาลบออกด้วย 20 จะได้คำตอบเท่ากับ 40 ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นค่ะคำตอบในข้อนี้ก็คือ นี่เลย 46 นั่นเองนะคะ เขียนไปเลยค่ะคำตอบ 46 เรียบร้อยนะคะ อีกสักหนึ่งข้อค่ะนักเรียนเพื่อความชำนาญและความแม่นยำของเรา หลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะ เริ่มจากหลักหน่วยและนำหลักหน่วยมาลบกัน 5 กับ 2 เป็นเลขโดดที่อยู่ในหลักหน่วยก็มีค่าเท่ากับ 5 และ 2 ตามลำดับนะคะ จากนั้นค่ะ 5 ลบ 2 ได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่คะ ได้คำตอบเท่ากับ 3 ถูกต้องค่ะ จากนั้นค่ะเก็บไว้ก่อนมาถึงคราวของหลัก 10 กันบ้าง หลัก 10 6 กับ 9เราก็จะนำเอา 90 ลบด้วย 60 เพราะอยู่ในหลัก 10 นะคะ 90 ลบ 60 ได้คำตอบเท่ากับ 30 ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือเท่าไหร่เอ่ย นี่ 33 นั่นเอง เห็นไหมในหลัก 10 เนี่ยเป็นได้คำตอบคือ 30 ในหลักหน่วยได้คำตอบคือ 3 เพราะฉะนั้นจับมารวมกันได้คำตอบเท่ากับ 33 นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะนักเรียนได้รู้จักวิธีการลบไปหลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นวิธีการลบตามแนวตั้งเนาะก็จะมีหลายรูปแบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการลบโดยใช้รูปกระจายหรือใช้ตารางหลัก หรือวิธีที่นักเรียนทุกคนชอบที่สุดนั่นก็คือวิธีลัดใช่ไหมคะ การลบตามแนวตั้งเนี่ยค่ะนักเรียนก็จะเขียนแสดงออกมาในรูปแบบของ 3 บรรทัด บรรทัดบนสุดเป็นตัวตั้งตามด้วย ตัวบวก และบรรทัดสุดท้ายคือผลบวก ซึ่งเวลาที่เราเขียนเนี่ยหลักในการเขียนเราจะต้องเขียนเลขโดดในหลักเดียวกันให้ตรงกัน ส่วนแนวนอนการลบตามแนวนอนเป็นยังไงคะ การลบตามแนวนอนเราจะเขียนในบรรทัดเดียวกันเลย แต่หลักการในการลบค่ะเหมือนกันทุกอย่างทุกวิธีเนาะก็คือเราจะนำเลขโดดในหลักเดียวกันมาลบกันเป็นข้อ 1 เป็นกฎของเรานะคะ จากนั้นค่ะในข้อ 2 ก็คือเราจะเริ่มลบจากหลักหน่วยเสมอนะถัดไปค่อยเป็นหลัก 10 นะคะ ทีนี้อีกสักหนึ่งข้อค่ะนักเรียน การเขียนประโยคสัญลักษณ์การลบ เราจะต้องใช้ตัวมาก ตัวตั้ง ใช้ตัวมากเป็นตัวตั้งเสมอนะคะสำหรับคาบเรียนนี้ค่ะ ทุกคนก็ได้ฝึกทำโจทย์การลบไปหลายข้อมากเลยเนาะเดี๋ยวในคาบเรียนหน้าเรามาต่อกันนะคะครูพลอยมีกิจกรรมสนุกๆมาให้นักเรียนดูกันโอเค แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education